สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ประชุมสัญจรหน่วยงานทางการศึกษาครั้งที่ 2 ที่หอประชุมพุทธรักษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี วันที่ 13 ธันวาคม 2566 ดร.จรินทร์ สุรเสรีวงษ์ ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานการประชุมสัญจรหน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดอุดรธานี ครั้งที่ 2/2566 โดยมี ดร.สาส์นลิขิตชัย พลไธสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ซึ่งเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้กล่าวต้อนรับ มีระเบียบวาระที่สำคัญอาทิ การจัดงานแข่งขันทักษะวิชาการ โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเป็นเจ้าภาพ มีนักเรียนจากทุกสังกัดเข้าร่วมการแข่งขัน กำหนดจัดในวันที่ 22 มกราคม 2567 การจัดงานวันเด็ก และงานวันครูประจำปี 2567 เป็นต้น ยุวดี ขวาวงศ์ นักประชาสัมพันธ์ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี รายงาน